เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมิ่ง ยอดขายอันดับหนึ่งในไทย หมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัยไม่บาด ไม่คัน ขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อ ให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับไข่กรูมิ่งนะครับ เติมเต็มความฝันและความสุขให้คนที่คุณรัก ด้วยแหวนเพชร 1 กะรัตน้ำร้อย พร้อมตัวเรือนมาตรฐานทอง 18K ในราคาเพียง 30,000 บาท พร้อมใบเซอร์ระดับโลก GIA และ IGI จาก Jewelryhouse Labgrowndiamond เพชรแท้ทางเลือกใหม่ พิเศษแจ้งมาจากดูบอลกับแนทลดเพิ่ม 3,000 บาทนะครับ เมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือ พกไปมันได้ทุกที่ทุกเวลากับ snack ที่ทานง่าย ได้ประโยชน์ เคี้ยวเพลินๆระหว่างทำงานอ่านหนังสือหรือว่าดูบอลก็ได้ อร่อยง่ายๆ ทั้งรสดั้งเดิมและรสบาร์บีคิว ในรูปแบบของซองช็อต หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok ของตรามือ Official ครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงนะครับ ตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่าวประจำวันพฤหัสที่ 8 สิงหาคมครับ วันนี้วันที่ 8 เดือน 8 นะครับฤกษ์งามยามดีนะครับ มาติดตามข่าวสารปีศาจแดงกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ขอแสดงความยินดีก่อนเลยนะครับ กับน้องเทนนิสนะครับ พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ นะครับ ซึ่งวันนี้น้องเทนนิสได้ฉลองวันเกิดนะครับ อายุครบ 27 ปีด้วยนะครับ ด้วยเหรียญทองโอลิมปิกนะครับ เอาชนะ จอมเตะจากจีนอย่างกัวซิงไปนะครับ 2-1 ยกด้วยกันนะครับ สกอร์ 6-3 2-3 แล้วก็ 6-2 นะครับ ก็เป็นการคว้าเหรียญทองโอลิมปิก 2 สมัยติดต่อกันของเทนนิสด้วยนะครับ เพราะว่าที่โตเกียวก็ทำได้เมื่อ 4 ปีที่แล้วมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นนักกีฬาไทยคนแรกนะที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกได้ 2 ครั้งซ้อนๆนะครับ แล้วก็เทนนิสเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนักกีฬาที่ได้เหรียญโอลิมปิกนะครับถึง 3 ครั้งติดต่อกัน เพราะว่าที่ริโอนะครับในปี 2016 เนี่ยตอนนั้นเทนนิสก็ได้เหรียญทองแดงมาแล้วด้วยนะครับ ฉะนั้นก็ <laughs> นี่คือประวัติศาสตร์จริงๆนะครับ ยินดีกับทาง ครอบครัวของเทนนิสก่อน ยินดีกับเทนนิสด้วยนะครับ ยินดีกับทางโค้ชเช ซึ่งได้สัญชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆของ น้องเทนนิสนะครับ ทีมโค้ชของน้องเทนนิสทุกคน แล้วก็สมาคมกีฬาเทควันโดด้วยนะครับ ที่ สามารถที่จะฝึกสอนบ่มเพาะนะครับ แล้วก็สร้างนักกีฬาคนหนึ่งนะครับ ให้มาเป็นตำนานได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ นี่คือวันเกิดของน้องเทนนิสนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรต่อจากนี้นะครับ ซึ่งจริงๆน้องเทนนิสก็ สามารถจะพักผ่อนได้แล้วแหละ เพราะว่าที่ผ่านมาหลายปีนะครับน้องนิสก็ เสียสละนะครับ ร่างกายในการฝึกซ้อมนะครับทำงานอย่างหนัก นะครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่น้องนิสจะได้พักแหละนะครับ ก็ใช้เวลาทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำ อย่างเต็มที่ได้เลยนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกนักกีฬาที่ยังคงแข่งขันอยู่ในโอลิมปิกต่อจากนี้แล้วก็แสดงความยินดีกับน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจด้วยนะครับเหรียญทอง นะครับในส่วนของเทควันโดนะครับโอเคฮะในเรื่องของข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราไปเริ่มต้นกันที่เรื่องนี้ดีกว่านะครับ ในเรื่องของสนามใหม่ นะฮะจริงๆก็เป็นเรื่องที่ผมว่า แฟนๆน่าจะทราบกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับแนวโน้มสิ่งที่เซอร์เจมส์แรดคลิฟเขาต้องการจะทำเนี่ย คือเขาต้องการที่จะ ทำสนามใหม่ครับคือเขาไม่ได้ต้องการซ่อมที่เดิมแต่เขาต้องการสร้างที่ใหม่ภายในบริเวณเดิม นะครับแล้วก็จะไม่มีการทุบโอลด์แทราฟอร์ดเดิมทิ้งด้วยอันนี้คือทางเลือกที่แฟนๆก็รู้สึกโอเคอยู่แล้ว นะครับทีนี้เนี่ยเรื่องที่มันโอเคยิ่งกว่าก็คือว่า ทางเจมส์ซักเกอร์ครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจากเทเลกราฟ เขาบอกว่าโอเคสนามใหม่เนี่ยก็สร้างไปนะครับความจุที่นั่งก็ประมาณ 100,000 ที่นั่งนะครับโดยประมาณแต่ทีนี้สนามโอลด์แทราฟอร์ดเดิมก็คือโอลด์แทราฟอร์ดปัจจุบันเนี่ยนะครับ ความจุเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 74,000 คนใช่ไหมครับความตั้งใจ ของสโมสรเนี่ยก็คือจะลดความจุนะครับจาก 74,000 คนก็จะเหลือราวๆ 30,000 คน จะเป็นสนามสำหรับทีมหญิงแล้วก็ Academy นะครับเพราะว่าก่อนหน้าจะเป็นโอลด์แทราฟอร์ดในปัจจุบันเนี่ยคือสนามโอลด์แทราฟอร์ดเดิมเนี่ยนะครับ เคยมีความจุแค่ประมาณ 44,000 คนนะ แต่ว่ามันก็มีการต่อเติมปรับปรุงครั้งสำคัญในปี 1995 นะครับแล้วก็เป็นโอลด์แทราฟอร์ดในปัจจุบันนี่แหละนะครับฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นเหมือนการย้อนอดีตกลับไป นะครับในความจุสนามเมื่อประมาณ30 กว่าปีที่แล้ว นะครับแล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่าใครเคยไปทัวร์สนามนะครับที่ของแมนซิตี้เขาหรือเปล่า จุดที่อยากจะคุยก็คือว่า สนามของซิตี้อ่ะเอติฮัดสเตเดียมเนี่ยนะครับกับสนามซ้อมสนามแข่งของเยาวชนเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกันหมดเลย นะครับจุดที่ น่าสนใจก็คือว่าโอเคแคริงตันเราอาจจะยังอยู่อีกที่นะแต่ว่าการที่อย่างน้อยเนี่ยสนามแข่งของเยาวชนกับทีมหญิงกับสนามของทีมชุดใหญ่เนี่ยมันอยู่ใกล้กันเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ ความเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมชุดเล็กหรือว่าทีมชุดใหญ่หรือว่าทีมเยาวชนเนี่ยมันมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นมันมีความเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้นนั่นเองส่วนแคริงตันเขาก็จะมีการปรับปรุงอะไรของเขาไปนะครับก็ยังคงเป็นแคริงตันอยู่เหมือนเดิมนี่แหละนะครับ แล้วก็การที่ไม่ได้ทุบโอลด์แทราฟอร์ดเดิมเนี่ยประวัติศาสตร์หลายอย่างมันก็จะยังคงอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น นาฬิกาที่เป็นอนุสรณ์ที่บอกเวลาเครื่องบินตกที่มิวนิก นะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญมากๆนะครับของความเป็นอนุสรณ์ในสนามก็จะยังคงอยู่หรือแม้แต่อุโมงค์เดิมนะครับที่อยู่ตรงกลางสนามคือเราทราบกันอยู่แล้วว่าเวลานักเตะเดินออกมาปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ตรงมุมใช่ไหมฮะ มุมสนามนี่แหละแต่ว่าอุโมงค์เดิมเนี่ยนะครับมันจะอยู่ตรงกลางสนาม นะครับแล้วก็เราเนี่ยใช้อุโมงค์นี้มานานมากหลังจากที่สนามเนี่ยถูกระเบิดจากสงครามโลกครั้งที่2ไป นะครับก็เดินออกมาตรงกลางมาตลอดจนกระทั่งนั่นแหละครับในปัจจุบันก็มีการขยับมาอยู่ตรงมุมนี่แหละแล้วเขาก็มีการปรับปรุงอุโมงค์ใหม่นะครับที่มีการทำ teaser มาแล้ว นะครับแต่ว่าอนุสรณ์ต่างๆความทรงจำประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับมันก็จะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับในกรณีที่ไม่ได้ทุบสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยทิ้งไป ซึ่งแฟนๆก็โอเคกันนะแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของการดำเนินการอะไรต่างๆนะครับทางดักเกอร์คาดว่าน่าจะต้องรอไปจนถึงเดือนธันวาคมนะครับโดยประมาณ เดือน 12 นี่แหละนะครับถึงจะได้ ข้อสรุปนะครับเพราะว่าก็จะต้องมีการพูดคุยกับ ชุมชนนะครับพูดคุยกับคนในท้องถิ่นเกี่ยวกับการวางแผนและก็พัฒนาในส่วนของผังเมืองด้วยนะครับ นี่ก็คือภาพรวมเบื้องต้นของสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่ง ตอนนี้ผมว่าโอกาสน่าจะเกิน 80% ที่จะสร้างใหม่ในบริเวณนั้นแล้วก็ไม่ทุบสนามเดิม นะครับฉะนั้นถ้าสมมติว่าสักปีหน้าเนาะ2025 ถ้าเขาดำเนินการสร้างแล้วจริงๆเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะมีการปรับปรุงโอลด์แทรฟฟอร์ด และโอลด์แทรฟฟอร์ดกำลังจะไม่ใช่สนาม ฟุตบอลหลักหมายถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดเดิมนะครับจะไม่ใช่สนามฟุตบอลหลักของทีมอีกต่อไปแล้วเนี่ย คือคุณมีเวลา ไม่นานที่จะไปเยี่ยมชมหรือว่า ไปหาบ้านของเราอะนะครับก็ลองหาเวลาไปกันดูเนาะ นะครับในส่วนของข่าวอื่นๆนะครับก็จะมีรายการที่ชื่อว่า Talk of the Devils นะครับ เป็นรายการของ The Athletic นะครับก็มีผู้สื่อข่าวชั้นนำ3คนนะครับก็คือลอรี่ วิทเวล tier 1นะครับคาวอันก้าเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวสายแท็กติกนะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าววัยเก๋าจอมเก๋าเลยนะครับอย่างแอนดี้มิเทนนะครับนี่คือผู้สื่อข่าวอาวุโสอยู่แล้วซึ่งรายการนี้ก็มีการอัปเดตข่าวสารนะครับมาหลากหลายประเด็นด้วยกัน นะครับภายในคลิปเวลาประมาณ56นาทีกว่าๆนะครับประเด็นที่จะมาอัปเดตกันที่น่าสนใจแล้วก็จะมาเล่าสู่กันฟังต่อนะครับเริ่มเรื่อง แรกนะครับไปพูดถึงเรื่องของเลนี่ โยโรกันก่อน คือเราทราบกันทั้งหมดแล้วเนาะว่าสโมสรเนี่ยเขา อัปเดตนะครับสถานการณ์ของโยโรว่าน่าจะบาดเจ็บ3เดือนเป็นเบื้องต้น นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยลอรี่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโยโรอาจจะต้องพักยาวกว่า3เดือน นะครับไม่ใช่ว่า เขาไปตรวจสอบและเจ็บเพิ่มหรืออะไรหรอกแต่ว่าคืออาการกระดูกเท้าร้าวนะครับหรือว่า fracture metatarsal เนี่ยมันเป็นอาการที่น่ากังวลนะครับเพราะว่าอย่างในเคสของลิซานโดร มาร์ติเนสเนี่ยก็ยังต้องผ่าตัดกัน2ครั้งถ้าจำกันได้นะแม้ว่ามันจะมีช่วงของทีมแพทย์ประเมินพลาดในเคสของลิชาก็ตามนะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ย คือการหายเจ็บเนี่ยมันอาจจะ3เดือนจริงแต่ทีนี้การฟื้นฟูสภาพร่างกายแล้วก็ เพิ่ม match fit ให้มันพร้อมในการลงเล่นเนี่ยอันนี้มันอาจจะมากกว่า3เดือนคือลอรี่ก็บอกว่ามันอาจจะต้องใช้เวลา 3-6 เดือนเลยอันนี้คือตียาวๆนะครับอาจจะไม่ได้แปลว่ามันจะต้องพัก6เดือนนะแต่มันอาจจะนานกว่า3เดือนกว่าที่ โยโรจะฟิตจริงๆแล้วก็กลับมาลงสนามได้ฉันอาจจะตีไว้ก่อนว่า ถ้าสมมติพฤศจิกาไม่ทันนะครับเราอาจจะเจอโยโรตอนปีใหม่เลยนะครับหรือว่า ตอนเดือนธันวาคมเลยอะไรแบบนี้ฉะนั้นก็อยากให้ ทำใจเผื่อๆกันไว้ก่อนนะครับอันนี้คือเรื่องแรกนะ อีกหนึ่งประเด็นนะครับผมไม่ได้มีภาพประกอบนะครับก็ ฟังเป็นพอดแคสต์ไปแล้ว <laughs> นะครับหรือว่าดูหน้าผมก็ได้ นะครับ ในเรื่องของตลาดซื้อขายเนี่ย มันมีข่าวเพิ่มเติมเข้ามาก็คือลอรีเบลครับเขาได้พูดถึงดีลของซานเดอร์เบอร์เก้นะครับเราทราบกันอยู่แล้วเนาะว่านี่คือ มิดฟิลด์ที่ยูไนเต็ดเนี่ยใส่เข้ามาใน list นะครับ ซึ่ง เบื้องต้นมีการติดต่อ ไปยังทีมเอเย่นของซานเดอร์เบอร์เก้เรียบร้อยยูไนเต็ดให้ความสนใจแต่ก็ยังไม่ได้เดินดีล นะครับลอรี่บอกว่าความสนใจที่มีต่อซานเดอร์เบอร์เก้ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันมีนานแล้วนะครับเขาบอกแค่นี้นะ แต่ไม่ได้บอกมาว่าสนใจจากไหนสนใจอย่างไร นะครับ ค่าตัวของนักเตะ ถ้ายูไนเต็ดไม่เข้ามาในดีลนี้นะครับลอรี่บอกว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆ20 ล้านปอนด์อันนี้คือถ้ายูไนเต็ดไม่ได้เข้ามานะแต่ตอนนี้เข้ามาสนใจแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าเบอร์ลี่เขาจะบวกราคาเพิ่มไปเท่าไหร่ นะครับ แหล่งข่าวของสโมสรบอกว่า ซันเดอร์เบอร์เก้มีความคล้ายคลึงกับคอบบี้เมนูในมุมมองของ ทีมโค้ชในสโมสรนะครับเพราะว่าถ้าดู เนื้อตัวของซันเดอร์เบอร์เก้เนี่ยหนึ่งในสิ่งที่เขาทำได้ดีนะคือการลำเลียงบอลขึ้นหน้าเขาเป็น progressive carrying นะครับเป็นนักบอลสายลำเลียงบอลด้วยการเลี้ยงบอลที่ดีคนหนึ่ง ซึ่งคอบบี้เมนูก็สามารถทำตรงนี้ดีแต่ไม่ได้หมายความว่า ซันเดอร์เบอร์เก้เล่นเกมรับไม่ได้นะครับแต่หมายถึงว่า ทีมโค้ชในสโมสรก็บอกว่าโอเคถ้าดูเผินๆมันก็มีความเหมือนคอบบี้เมนูอยู่เหมือนกัน ส่วนคาวอันก้าในฐานะนักข่าวสายแท็กติกครับเขาก็บอกว่าคือเบอร์เก้คล้ายกับ เนมันยามาติช ในวัยหนุ่มหรือว่าเป็นมินิ เนมันยามาติชอะไรประมาณนี้เขาใช้คำว่า baby มาติช นะครับอาจจะแปลความได้ว่า มีกลิ่นที่เหมือนกับเนมันยามาติชแล้วกันหรือจะมองว่าในมุมนึงเหมือนกับมาติชตอนหนุ่มๆก็ได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่ง มันอาจจะดูเหมือนว่าซันเดอร์เบอร์เก้ช้านะแต่เอาจริงๆก็มีความเร็วอยู่เหมือนกัน นะครับอันนี้คือเรื่องของเบอร์เก้นะแต่สโมสรก็ยังไม่ได้เดินดีลนะครับขณะที่ในดีลของสกอตแม็กโทมิเน่เนี่ยลอรี่ก็บอกว่ายูไนเต็ดแค่ ต้องการขายแม็กโทในราคา25ล้านปอนด์ที่มีการปฏิเสธฟูลแลมไปในราคา20ล้านปอนด์เนี่ยเอาจริงๆก็คือ ก็ต้องการขายนั่นแหละครับ แต่พวกเขารู้สึกว่า20ล้านปอนด์เนี่ยมันถูกเกินไป นะครับก็เลยอยากที่จะตรึงราคานี้อยู่ที่25ล้านปอนด์ไปอย่างน้อยเพราะว่าอย่างที่ทราบกัน นะครับถ้าขายได้ใน ราคาที่ดีเนี่ย รายรับเวลาลงบัญชีรับเต็มนะครับลงบัญชีเต็มๆเพราะเป็นนักเตะ Academy นะครับ ซึ่ง ลอรี่ก็บอกว่าฟากยูไนเต็ดเนี่ยเชื่อว่ามีโอกาสที่ดีลของแม็กโทจะเกิดขึ้นนะครับก็คือสามารถจะปล่อยแม็กโทออกไปได้ในท้ายที่สุดนั่นเอง ส่วนดีลของชิโดโอบีมาตินครับซึ่งเป็นศูนย์หน้าวัย16ปีชาวเดนมาร์ก นะครับณเวลานี้ลอรี่ก็ระบุนะครับว่าดีลเนี้ยยังคงอยู่ในการเจรจาค่าธรรมเนียม นะครับกับทาง อาร์เซนอลนะครับในส่วนของค่าชดเชย ซึ่ง ตรงนี้เราทราบกันอยู่แล้วว่ามันมีการ here we go อะไรไปเรียบร้อย นะครับน่าจะเป็นแค่การพูดคุยเรื่องเงินทองทองกับทางอาร์เซนอลครับแล้วต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการตรวจสอบจากทางพรีเมียร์ลีกแต่ว่านักเตะเนี่ยไม่มีปัญหาย้ายมาอยู่แล้ว นะครับซึ่งพอเป็นนักเตะเยาวชนเนี่ยก็จะต้องใช้เวลา ratification นะครับหรือว่าใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณหนึ่ง ส่วนคำถามที่ว่าชิโดโอบิมาตินจะขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่เลยไหม นะครับคือเดิมเนี่ยมันมีบางกระแสบอกว่า โอบิมาตินเนี่ยจะเป็นศูนย์หน้าตัวที่3เลยคือต่อแถวมาจากราสมุสฮอยลุนกับจอชัวเซิร์กซีเลย แต่ว่าลอรี่บอกไม่ใช่ นะครับลอรี่บอกเบื้องต้นเนี่ยโอบิมาตินจะไม่ได้ขึ้นชุดใหญ่นะ คือเทนฮากต้องการให้โอบิมาตินเนี่ยปรับตัว นะครับลงเล่นกับทีมชุดเยาวชนไปก่อนแล้วลอรี่ก็บอกว่าเนี่ยครับโอบิมาตินถูกมองว่าเป็นการเซ็นสัญญาของทีมเยาวชนมากกว่าจะเป็นนักเตะให้เอริกเทนฮากใช้งานเลยฉะนั้นเส้นทางเนี่ยของโอบิมาตินเนี่ยน่าจะไปอยู่ในทีมชุด U18 กับทีมชุด U21 ก่อน นะครับก็ต้องให้ทางนิคค็อกซ์ผอ. Academy ดูแหละว่าความเหมาะสมจะไปอยู่ตรงไหนนะครับจะอยู่ชุด U18 หรือชุด U21 ดี นะครับส่วนการไปมีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่เนี่ย อันเนี้ยนะครับก็อยู่ที่การฝึกซ้อมแหละ นะครับว่าทำได้ดีแค่ไหนแต่เบื้องต้นนะครับถ้าซ้อมดีก็จะได้ไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่เบื้องต้นก่อนส่วนการขึ้นทีมชุดใหญ่ไปเลยเนี่ยอันนี้ต้องดูครับว่า ชิโดโอมิมาตินจะมีความ สุดยอดแค่ไหนหรือมันมีแบบ ศักยภาพพรสวรรค์ที่มันสุดแค่ไหนนะครับอันนี้ต้องใจเย็นๆผมเข้าใจว่าหลายท่านก็อยากให้โอกาสในที่นี้คืออยากเห็นลง ในเกมถ่ายทอดสดกับทีมชุดใหญ่นะครับแต่ผมก็ต้องย้ำอีกครั้งว่าดาวรุ่งเนี่ยทีมโค้ชเขามีทีมงานดูตลอดอยู่แล้วถ้าของจริงอย่างคอบบี้เมนูเนี่ยเขาดันขึ้นอยู่แล้วแต่ถ้าบางคนเนี่ยที่มันยังไม่ได้หรือมันยังขาดอะไรไปบางอย่างนะครับเขาก็ยังไม่ส่งลง เดี๋ยวทำความเข้าใจร่วมกันในเคสของชิโดโอบิมาตินนะครับประมาณนี้นะ ฉะนั้นมาแน่นะครับใช้เวลาการตรวจสอบสักพักหนึ่งกว่าจะมาแล้วก็เบื้องต้นก็จะอยู่ทีมเยาวชนไปก่อนแต่ถ้าของจริงเนี่ยถูกดันขึ้นแน่ๆครับ มาถึงเรื่องราวสุดท้ายก็คือเรื่องของ แบ็คขวา นะครับซึ่งเอาจริงๆในคลิปของฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็พูดถึงดีลของมาตินซูเมนดี้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็มีข่าวแรงมากกับลิเวอร์พูลยูไนเต็ดเนี่ยแค่สนใจนะครับในดีลของซูเมนดี้นะครับแต่ว่าณเวลานี้ก็ยังไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับดีล นะครับแต่อย่างใดแต่โฟกัสของข่าว ซื้อขายของยูไนเต็ดมันอยู่ที่แบ็คขวาจริงๆนะครับและโรมาโน่ก็บอกว่าในดีลของนูแซมมาสราวีเนี่ยนะครับทุกอย่างยังคงอยู่ที่แอดัมวานบิซาก้านะครับที่ยังปิดดีลกับเวสต์แฮมไม่ได้ นะครับฉะนั้นณตอนนี้มันติดลมอยู่ที่ดีลของวานบิสนะครับโรมาโน่บอกว่าตอนนี้ยูไนเต็ดเนี่ยยังโฟกัสที่ดีลของมาไตสลิกแล้วก็มาสราวีนักเตะทั้งคู่รอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเรารู้สถานการณ์กันอยู่แล้วว่าเป็นยังไง นะครับเดลิกก็คือรอตกลงเรื่องค่าตัวให้ได้ นะครับมาสราวีก็รอเรื่องดีลวานบิสทั้งคู่เนี่ยอยากจะมาแล้ว นะครับและยูไนเต็ดก็ต้องการเร่งมือเหมือนกันเพราะพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับจะเปิดฤดูกาลในอีกไม่ถึง10วันข้างหน้าแล้วครับนี่คือสิ่งที่โรมาโน่บอกมานะครับ และก็มีรายงานเพิ่มเติมจากไมค์แม็กกราดครับผู้สื่อข่าว tier 2จากเทเลกราฟ เขารายงานมาว่าตอนนี้เนี่ยเวสต์แฮมก็ไม่ได้สนใจแค่วันบิซาก้าคนเดียวนะครับเพราะเราย้ำอยู่แล้วว่าดีวันบิสเนี่ยมันสำคัญสำหรับดีลของมาสเตอร์วีใช่ไหมฮะแต่เวสต์แฮมก็กำลังมองหาแบ็คขวาคนอื่นด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคีเรนทริปเปีย นะครับแม้เวสต์แฮมจะไปได้ตัวแม็กซ์คิลแมนคริสเซนโซซัมเมอร์วิลนิคลาสฟูครุกนะครับกิโดโรดริเกสนะครับหลุยส์กิยาเม่แต่ว่าแบ็คขวาก็เป็นตำแหน่งที่เวสต์แฮมต้องการ นะครับจริงอยู่ครับที่พวกเขาสนใจวันริสมีการเจรจาอยู่แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยแม็กกราดก็บอกว่าเวสต์แฮมยังไม่สามารถปิดดีล กับยูไนเต็ดได้ในเคสของวันบิสซาก้า นะครับแล้วพอก็กำลังมองหาทางเลือกหนึ่งในทางเลือกนั้นก็คือทริปเปีย นะครับสัญญากับนิวคาสเซิลเหลือถึงปี 2025 นะครับก็คือ เหลือปีเดียวเหมือนกัน นะครับฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ยูไนเต็ดต้องทำนะครับต้องโฟกัสเลยครับในตอนนี้นะครับก็คือ การปิดดีลขายออกวันบิซาก้าให้ได้ นะครับนี่คือดีลที่สำคัญมากๆนะ เพราะสุดท้ายมันจะถูกมองไปถึงดีล ของมาสราวี นะครับดีลของฟูลแบ็กของยูไนเต็ดเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับดีลของวันบิซาก้านี่แหละนะครับแต่ผมก็ต้องย้ำว่าไม่ต้องไปโจมตีว่าวันบิซาก้า นะครับสุดท้ายมันคือทางเลือกของวันบิสเขาต้องการสัญญาที่ดีที่สุดนะครับและนั่นคือหน้าที่ของทีมเจรจานะครับที่จะต้องทำตรงนี้ให้ได้นั่นแหละ นะครับฉะนั้นรอตามข่าวต่อไป นะครับผมคาดหวังนะนี่ความคาดหวังส่วนตัวของผมเองนะว่าภายในสัปดาห์นี้ นะครับน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมาสักหน่อยเพราะว่าอย่าลืมว่าสุดสัปดาห์นี้ก็ Community Shield ละนะฤดูกาลเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะแต่ว่า มันคือสัญญาณครับว่าฤดูกาลมันกำลังจะเปิดในอีก อาทิตย์ต่อไปแล้วอะนะครับนักเตะที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะครับถ้าเข้ามาได้เร็วเนี่ยคุณก็จะมีเวลาในการโคชชิ่งคุณก็จะมีเวลาในการปรับตัว นะครับฉะนั้นยูไนเต็ดต้องเร่งมือแล้วนะครับและดีลที่ต้องพยายามหาข้อสรุปให้ได้ก็คือดีลของวันบิซาก้าครับ ช่วงท้ายนะครับฝากเอาไว้นะครับกับผู้สนับสนุน นะครับซึ่งณวันนี้นะครับ มีโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากกับทางไข่กรูมิ่งนะครับนี่คือ วันที่8เดือน8โปร8เดือน8ครับ นะครับฉะนั้น นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ นะครับคือโดยปกติเนี่ยนะครับเราใช้ไข่ trimmer ไปนะครับใช้ไปเรื่อยๆ นะครับมันก็จะ มีประสิทธิภาพอยู่แล้วแหละแต่ว่า มันอาจจะมีช่วงเวลาที่ใบมีดนะครับมันคมน้อยลง นะครับ ระยะเวลาในการใช้งานก็จะแตกต่างกันไปบางคนใช้ไป4เดือน6เดือนนะครับมันก็อาจจะ มีปัญหาในเรื่องของใบมีดคมน้อยลง ก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนใบมีดนะครับย้ำอีกครั้งว่า ถ้าสมมติว่าซื้อทั้งใบมีดนะครับอันนี้นะครับคมสุดๆนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนกับไข่ trimmer เนี่ย นะครับราคาปกติอยู่ที่ 2,300 บาท นะครับแต่ว่าโปรแรงวันนี้นะครับโปรวันที่8เดือน8นะครับทางไข่กรูมิ่งเขาบอกว่าคุณสามารถซื้อไข่ trimmer กับใบมีดสำรองนะครับในราคาเพียงแค่ 1,636 บาทเท่านั้น นะครับย้ำนะครับจาก 2,300 บาทเหลือเพียงแค่ 1,636 บาทเท่านั้น นะครับนี่เป็นโอกาสไม่กี่โอกาสที่เราจะจัดในราคานี้ได้นะครับ เพราะว่าทางไข่กรูมิ่งเนี่ยเขาบอกว่าลดพิเศษในวันนี้เลย นะครับฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับในวันนี้นะครับ คลิกที่ลิงก์นะครับที่อยู่ด้านล่างได้เลย นะครับไปจัดกันได้เลย นะฮะในราคารวมนะครับย้ำอีกครั้งนะฮะ ตัวของไข่ trimmer กับใบมีดนะครับ 1,636 บาทจาก 2,300 บาทเท่านั้น โอกาสแบบนี้หายากจริงๆฝากไว้ด้วยกับทางไข่กรูมิ่งนะครับแล้วก็ฝากผู้สนับสนุนอื่นเพิ่มเติมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Jewelryhouse Labgrowndiamond ครับเติมเต็มความฝันนะครับแล้วความสุขให้คนที่คุณรักนะครับด้วยแหวนเพชร1กะรัตน้ำร้อยครับพร้อมตัวเรือนมาตรฐานทอง 18K นะครับในราคาเพียง 30,000 บาท นะครับพร้อมใบเซอร์ระดับโลก GIA แล้วก็ IGI นะครับจาก Jewelryhouse Labgrowndiamond นะครับเพชรแท้ทางเลือกใหม่มีมาตรฐานทองที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับถ้าเราต้องการที่จะหาแหวนเพชรนะครับสวยๆในราคาที่เราเอื้อมถึงได้มอบความสุขให้คนที่เรารักนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับทาง Jewelryhouse Labgrowndiamond นะครับพิเศษแจ้งมาจากดูบอลกับแนทลดเพิ่ม 3,000 บาทครับ แล้วก็ฝากทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับกับ นี่เลยนะครับเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับกับรสดั้งเดิมตรงนี้นะครับแล้วก็รสบาร์บีคิวนะครับมี2รสชาติ2แบบมาฝากกันนะครับฉีกมุมซองแล้วก็รับประทานได้เลยนะครับเป็นรูปแบบของซองช็อต นะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะหาอะไรกินในช่วงเวลาที่คุณกำลังทำงานนะครับหรือว่าคุณกำลังดู คลิปใน YouTube แล้วก็อยากหาอะไรแบบกินไปเรื่อยๆ อันนี้คือคำตอบครับ ซองเดียวไม่พอแน่นอน ดูบอลกับแนทรับประกันเพราะว่าอร่อยมาก นะครับ คุณต้องกินหลายซองเลยแหละนะครับยังไงจัดได้นะครับที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศหรือว่าที่ตรามือ Official ก็ได้นะครับ ทางออนไลน์ต่างๆ Shopee Lazada TikTok Shop อะไรต่างๆ มีหมดนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับทาง เมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับทางดูบอลกับแนทนะครับ เรามีช่องทางติดต่อกันย้ำเช่นเดิมนะครับ ก็สามารถที่จะ add ไลน์มาที่ @talktonat ตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลย พูดคุยกันเบื้องต้นได้นะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากที่จะ นำเสนอ product นะครับของท่าน นะครับดูบอลแนทก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยดูแลท่านตรงนี้ได้นะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามสำหรับทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ ชื่นชอบกันกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งครั้งนะครับถ้าอยากจะติดตามกันนะครับ ก็ฝากกด subscribe คนละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าอยากจะแชร์คลิปนี้นะครับ ก็ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงเช่นกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราอัปเดตข่าวกันเรื่อยๆ เจอกันทุกวันแบบนี้ครับ ขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนข้อความที่ส่งเข้ามาทักทายกัน เสมอมานะครับ อาจจะมีพูดผิดไปบ้างนะครับ หรือว่านำเสนอข้อมูลที่หลายท่านอาจจะมาต่อยอดอย่างไร หรือว่า นำเสนอเพิ่มเติมอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เต็มที่นะครับ ขอบพระคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ